โฉนดครุฑแดง คืออะไรนะคะ ก่อนที่จะมาซื้อที่ดินเราต้องรู้ก่อนว่าโฉนดมีกี่ประเภทนะคะ อันนี้เป็นประเภทที่1ที่เป็นโฉนดเต็มรูปแบบเลย นะคะ ก็คือสามารถซื้อขายได้อย่างถูกกฎหมาย สามารถเอาเข้าแบงค์เข้าจำนองได้นะคะ แล้วก็รู้หลักเขตหลักหมุดชัดเจนนะคะ ว่า พิกัดอยู่ตรงไหน นะคะ ก็จะเป็นโฉนดแบบนี้เลย จะเห็นว่าจะเป็นครุฑสีแดงนะคะ นี่ค่ะ เป็นโฉนดครุฑสีแดงหรือว่านะคะ ดูข้างบนมุมขวานะคะนส4จนะคะ อันเนี้ย เป็น ถือว่าลูกค้ามีอ่ะเป็นกรรมสิทธิ์ที่ 100% เลยนะคะ ถ้าได้ครอบครองแล้วถือว่าโอเคเลย ถ้าซื้อขายที่เป็นโฉนดครุฑแดง แน่ใจ 100% ว่าที่ดินนี้นะคะ คนอื่นไม่สามารถนะคะ จะมาแย่งที่ดินเราได้นะคะ เว้นแต่ว่า นะ เราละเลยปล่อยปละละเลยที่ดินให้คนอื่นใครที่ไหนไม่รู้นะคะ เข้ามาอยู่ในที่ดินของเรานะคะ 10 ปีขึ้นไป นะคะ เขาสามารถนะคะ ขอศาลให้นะคะ ยกที่ดินนั้นอะเป็นของเขาได้เลยนะคะ ฉะนั้นใครมีที่ดินนะคะ เป็นครุฑแดงแบบนี้ อย่าปล่อยปละละเลยนะคะ ถ้าปล่อยปละละเลยให้คนอื่นเข้ามาฮุบที่ดินนะคะ ตั้งรกรากตั้งบ้านสร้างบ้านนะคะ ในที่ดินของตนเองนะคะ เราก็อาจจะสูญเสียที่ดินของเราไปโดยไม่รู้เรื่องรู้ราวนะคะ ฉะนั้นต้องไปหมั่นตรวจสอบที่ดินของเราทุกๆเดือนทุกๆปีนะคะ ว่าที่ดินหมุดของเรายังอยู่ครบไหมอยู่ ตรงตำแหน่งที่เราปัก GPS ไหมนะคะ เพราะว่าบางทีหมุดอาจจะวิ่งหนีเรานะคะ อาจจะย้ายหมุด หรือว่าหมุดอาจจะกระโดดไปอีกที่หนึ่งก็ได้นะคะ มันเป็นเพราะอะไรนะคะ เป็นเพราะไอ้คนข้างเคียงนะคะ หรือว่าเป็นคนอื่นนะคะ เขา อาจจะมาแย่งที่เรา ฉะนั้นต้องไปดูนะคะ หมุดอยู่ครบไหม และหมุด มันย้ายที่ไหมนะคะ มันมีขาเดินไปเองได้ไหมนะคะ ถ้าใครแย่งครอบครองปรปักษ์นะคะ ติดต่อกัน 10 ปี ถือว่านะคะ ที่ดินของเราอะค่ะ หลุดไปในมือของเขาแล้วนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ แล้วก็ เนี่ย มันก็จะออกเป็นเอกสารแบบนี้แหละ ก็คือเป็นเอกสารที่ เราได้รับกรรมสิทธิ์เต็มรูปแบบขอบเขตขนาดที่ดินชัดเจนตามระวางรูปถ่าย ทางอากาศนะคะ ตาม GPS เลยเขาปัก GPS ตรงไหนก็คือตรงนั้นเลยนส4จ.